อุ๊ยยังไง นางเอกสาวแมทภีรนีย์โผล่ตอบคอมเมนต์กลางไอจีแบบนี้ หลังถูกถามหัวใจไม่ว่างแล้ว ทำชาวเน็ตถล่มไลค์เรียกได้ว่าตั้งแต่กลับมาโสดอีกครั้ง ก็นับวันยิ่งสวยขึ้นขึ้นจริงๆสำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์ ที่ก่อนหน้านี้นั้นก็ออกมายอมรับว่าได้เลิกรากับหนุ่ม สงกรานต์เตชะณรงค์แล้ว ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว โดยแมทภีรนีย์ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเลิกกันมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆกับคนสองคนพยายามมาพอสมควรเราคุยกันแล้วว่าคือการเลิกกัน คุณป๋าก็ไม่อยากให้เลิก พยายามคุยกันตั้งแต่ตอนที่ตัดสินใจได้จนถึงตอนนี้ไม่มีอะไรที่กังวลเลยรวบรวมสติเยอะมาก เพราะมันไม่ใช่อะไรง่ายๆ สื่อดังเปิดภาพแมทควงหนุ่มปริศนาเที่ยวทริปหัวหิน ต่อมาด้านของสาวแมทภีรนีย์ก็ถูกจับตาอีกครั้งเมื่อเจ้าตัวได้เดินทางไปเที่ยวที่หัวหิน แต่เหมือนจะไม่ได้ไปเที่ยวแบบ alone เพราะสื่อดังอย่างข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาให้ข้อมูลว่า ทริปหัวหินครั้งนี้มีคนไปถ่ายภาพ สาวแมทเดินตลาดตอนกลางคืนกับหนุ่มปริศนาคนหนึ่ง มาพร้อมกับโมเมนต์สนิทสนมทั้งจูงมือเดินเคียงคู่กลางตลาดโมเมนต์โฉยกันถือของ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนสนิทส่วนทริปญี่ปุ่นนั้นพิธีกรบอกว่าแมทไปกับเพื่อน แมทภีรนีย์ตอบคอมเมนต์หัวใจไม่ว่างแล้ว ล่าสุดด้านของสาวแมทภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้ง หลังถูกจับตาอย่างหนัก พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าก็อยากสวยสะบัดอยู่หรอกติดแค่ว่ากลัวคอเคล็ด ซึ่งก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย แต่ที่ทำเอาสะดุดตาคงจะเป็นอะไรไปไม่ได้เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์ถามกลางไอจีว่า มีการปิดแสดงว่าหัวใจไม่ว่างแล้ว ซึ่งด้านของสาวแมทภีรนีย์ก็ไม่รอช้าตอบกลับในทันทีว่า หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง อีกทั้งยังมีคอมเมนต์อีกว่าสาย strong อย่างเราอกหักยังผ่านมาได้คอเคล็ดนี่สิวสิว สดใสมากค่ะ น้องแมทยิ้มยิ้มแบบนี้มีข่าวดีไหมคะ เอ็นดูความเซ็นเซอร์ น่ารักสดใสมากค่ะ อ่านแคปชั่นแล้วยิ้มตามค่ะ ทานยาแก้ยอกไว้เลยค่ะ ไม่ต้องสะบัดมาก คนสวยนิ่งๆก็สวย ไม่ต้องสะบัดก็สวยแล้วครับ และอีกมากมาย